เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้
ต่อไปจะเป็นการเดินเก็บคะแนน ขอให้ทุกคนตั้งใจ และใช้ความรู้ที่เรียนมาเมื่อเช้านี้ให้เต็มที่ เพราะทุกคะแนน เกิดจากตัวของคุณเอง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดินต่อเลยครับ
อืมเดี๋ยวป้ามา พี่วายพี่วายพี่วาย เมื่อกี้พี่วายเป็นอะไรอ่ะท่าทางดูใจลอยเดินแบบก็เดินพลาดอ่ะ
พี่มีเรื่องกุ้มนิดหน่อยอ่ะ ข้าวเดี๋ยวพี่รีบไปก่อนนะ พี่ต้องรีบไปหาน้องที่โรงพยาบาลอ่ะ
เอาพี่วายแล้วน้องพี่วายเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
อย่าเครียดนะพี่วายพรุ่งนี้เจอกัน
จ้ะพรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบาย
พี่วิวไวไปช้าหน่อยนะพี่ ว่าจะแวะไปยืมเงินพี่พรอ่ะ เอาไปเป็นค่ารักษาเวีย
ไม่ต้องแล้ววาย มีคนจ่ายให้แล้ว
ใครอ่ะพี่ โทษนะคะ โทษนะคะ คุณก้อง
คุณ มีอะไรครับ
คือ ขอบคุณนะคะ ที่จ่ายค่ารักษาให้น้องฉัน
ผมนึกว่าคุณจะมาว่าผมเรื่องที่ว่าผมมายุ่งเรื่องของคุณอีกแล้วอะ
ฉันขอโทษค่ะ ที่เคยว่าคุณ เรื่องเงินคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันหาได้เมื่อไหร่จะรีบเอาไปคืนคุณให้เร็วที่สุด
เรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่ว่าคุณเนี่ยอย่าเครียดมากนะ ตั้งใจประกวดล่ะ จะพลาดเหมือนวันนี้อีก
Oh, oh no.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ
เท่าที่ฉันมีอยู่
ไม่เป็นไรครับ
ก็ให้เธอหมดแล้ว เพื่อคำว่ารัก ฉันทุ่มหมดตัว ไม่เคยจะกลัวเสียใจ แต่ดูเหมือนทุกสิ่งมันยิ่งเลือนลาง สิ่งที่หวังทำไมหนทางยิ่งไกลแสนไกล
แล้วเจอกันนะครับ
บอกเลยฉันนั้นท้อก็เหนื่อยเหลือเกิน เธอไม่ยอมให้เดินเข้าไปถึง ทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ฉันไม่เหลือไม่มีหนทาง
ฟ้า ฟ้ารอไอก่อน ฟ้า ไอไม่ได้เป็นคนแคปไลน์นะ ต้องทำยังไงอะยูถึงจะเชื่อ
ซัมเมอร์ไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่อยู่ห่างๆเราไว้ก็พอ
ฟ้า เดี๋ยว
น้าว่าหนูอยู่ส่วนหนู อย่ามายุ่งกับเพียงฟ้าอีก แม่ไปกราบขอโทษคุณบงกฎให้แล้วนะ ส่วนกระทู้ในเว็บป้าโอก็ช่วยลบให้หมดแล้ว แต่ที่แชร์ไปในเว็บอื่นเนี่ยแม่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ฟ้าขอโทษค่ะแม่
ฟ้า แม่เคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าเด็กที่ชื่อซัมเมอร์เนี่ยไม่ได้หวังดีอะไรกับฟ้า เพื่อนที่ดีที่ไหนเขาจะสนับสนุนให้คุยกับผู้ชายในกอง ทั้งที่รู้ว่ามันผิดกฎอะ แถมไลน์ที่มันหลุดไปเนี่ยก็หลุดจากมือถือเขาใช่ไหม
ฟ้าก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าซัมเมอร์เขาจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ก็ถือเป็นบทเรียนกันแล้วกัน แต่แม่ก็ผิดเองอะ ที่สอนแต่เรื่องบนเวทีให้ฟ้า ไม่ได้สอนเรื่องการคบคน แต่ฟ้าต้องจำไว้นะ หน้าเวทีไม่เท่าไหร่ แต่หลังเวทีเนี่ย น่ากลัวที่สุด
คุณชยุทธ
ทำอะไรอ่ะบีบี นี่กลัวคนอื่นเห็นหรือไงอ่ะ
บีบีมีเรื่องอยากจะให้คุณช่วยนะคะ
เรื่องอะไรอ่ะบีบีฮะเรื่องคะแนนของคุณเหรอ
เรื่องนั้นน่ะคุณช่วยบีบีอยู่แล้วนี่คะบีบีรู้ เรื่องเอานางงามออกต่างหากที่บีบีอยากจะให้คุณช่วย บีบีรู้แล้วนะคะคนที่แกล้งบีบีอ่ะก็คือเดีย
บีบี ผมไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอกนะที่จะเอาใครออกได้อ่ะ
คุณชยุทธแต่ถ้าเกิดคุณชยุทธไปช่วยบีบีอ่ะแล้วถ้าเดียมาแกล้งบีบีอีกบีบีจะทำยังไงล่ะคะ คุณชยุทธี
บีบ
ไม่อย่างนั้นเราสองคนต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าลูกว่าเพื่อนของเดีย เขาเห็นเราที่บันไดหนีไฟด้วยนะคะ
อะไรนะ ทำไมคุณไม่รีบบอกผมอ่ะ
บีบีไม่ทันคิดอ่ะบีบีก็ตกใจมากเหมือนกันนะคะคุณชยุทธ
ตายแล้ว นี่ผมว่าเรื่องนั้นคุณอย่ากังวลไปเลยนะยังไงเขาก็ไม่มีหลักฐานอ่ะ
แต่ถ้าเกิด
ถ้าอะไร อะบีบี
คือ วันที่เรามีอะไรกันครั้งล่าสุดอะ บีบีเก็บถุงยางคุณไว้ด้วยนะคะ
ฮะ
บีบีไม่ได้อยากทำนะคะ พี่จีจี้เขารู้เรื่องของเราเขาเลยบังคับให้บีบีทำ เขากลัวว่าคุณชยุทธจะทิ้งบีบีอะ คุณชยุทธต้องหาทางช่วยบีบีนะคะ ต้องเอาเดียกับลูกว่าออกให้ได้นะคะคุณชยุทธ ไม่งั้นบีบีแย่แน่ๆเลยอะ
ว่าแกรู้เรื่องอีนางบีบีกับคุณชยุทธใช่ไหม เรื่องนี้เหรอที่แกปิดฉันอะ
เดีย
ก็บีบีเขาบอกว่าไม่ให้บอก ถ้าบอกอ่ะเราสอง
คนเดือดร้อนแน่
แล้วตอนนี้แกจะสบายใจได้เหรอ รู้ไหมอีนางพลาสติกอ่ะ มันบอกให้คุณจะหยุดเด้งเราสองคนออกอ่ะ
จริงเหรอ แล้วเราต้องทำยังไงอะ
ทำยังไงอะเหรอ ฉันก็จะบอกคณะกรรมการ ว่าอีนางบีบีมันนอนกับคุณชยุทธให้อีนางหญิงร้ายชายชั่ว มันเสียไปทั้งคู่เลย
เดี๋ยวนะ พูดไปอะใครเขาจะเชื่อเรา เราไม่มีหลักฐานเลยนะ ดีไม่ดีเราสองคนอะซวย
ถึงไม่มีหลักฐาน ฉันก็ไม่ยอมให้เราสองคนเด้งออกแน่นอน ฉันจะหาหลักฐานมาให้ได้
โทษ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 ตรวจช้าไปหน่อยช้าไปหน่อย
รอนานไปไหม
อ๋อ
เออว่าแต่แกเรียกฉันมาด่วนมีอะไรวะ
วันนี้น้องสาววายเข้าโรงพยาบาล
แกจะเรียกฉันมาบอกแค่นี้นะ แหม โทรก็ได้ไหมคะคุณหมอทัศน์ ฉันรู้แล้วเปลืองค่าน้ำมันรถที่ฉันขับมาตั้งไกล
เฮ้ยคือถ้าเรื่องแค่นี้เนี่ยฉันจะเรียกแกมาทำไมวะเอาไปดูเองไป เหนื่อยแย่แล้วเนี่ย
ประวัติคนไข้
ไม่ต้องเปิดมากเนี่ยดูหน้าแรกเนี่ย
วารุณีนันทา
ทั้งวายแล้วก็น้องสาววายเนี่ย ใช้บัตรประชาชนชื่อเดียวกัน นามสกุลเดียวกันเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยยังเลขเดียวกันเป๊ะเลย
เฮ้ย งั้นแสดงว่าต้องมีใบหนึ่งที่เป็นของปลอมดิ
ถูก
แล้วปลอมทำไมวะ
เอาถามฉันจะรู้ไหมเนี่ยฮะ
แต่ไม่ได้ถามแก ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าแกไม่รู้ แต่ถึงไม่รู้ตอนนี้ ยังไงฉันก็ต้องรู้ให้ได้ว่าปลอมทำไม
เวีย เวีย
พี่วาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องพูด เหนื่อยก็นอนพักนะ
ขอโทษครับ เดี๋ยวหมอขอคุยด้วยหน่อยนะครับ เท่าที่หมอประเมินตอนนี้ คนไข้จะต้องอยู่ในความดูแลของหมออย่างใกล้ชิด แล้วก็จะต้องฟอกไตทุกๆ3วันด้วยนะครับ
3 วันเลยเหรอคะ
ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้
แล้วไอ้3 วันครั้งนี่มันกี่บาทคะครั้งนึงอะค่ะ
ก็ตกครั้งละประมาณ 8,000 บาทนะครับ ครับยังไงหมอขอตัวก่อนนะครับ
โอ๊ย
พี่วิว
8,000เอาจากไหนวะ
เดี๋ยวก็หาได้
โอ๊ย จะช่วยมันยังไง เอามาจากไหน
เดี๋ยวเราก็หาได้พี่ คุณก้อง
น้องคุณเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
ไม่เป็นอะไรได้ยังไง ก็เห็นอยู่ว่าคุณร้องไห้อะ วาย คุณมีอะไรคุณพูดออกมาสิ คุณอย่าเก็บไว้คนเดียว
หมอบอกว่าเวียอาการหนักมาก ต้องฟอกไต3 วันครั้ง ฉันกับพี่ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะไปหาเงินมาจากที่ไหน เรามีกันอยู่3 คนพี่น้อง ถ้าเกิดเวียเป็นอะไรขึ้นมา แล้วฉัน
ไม่ต้องร้อง คุณไม่ต้องห่วงนะ เรื่องค่ารักษาพยาบาลน้องคุณเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการเอง
แต่ว่า
คุณอย่าห้ามผม นะครับ ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวไม่สวยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ
เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้รัก